เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับอยู่ผม RaTi คลิปนี้ก็จะเป็นการ ขึ้นซี่ล้อรถลวดกี่บาทช่วยขึ้นซี่ ขึ้นล้อลวดนะขึ้นซี่ล้อลวดกี่บาทครับทั้งหมดแบบ ทั้งล้อเนี่ยครับทั้งล้อหน้าล้อหลังเอ้ยแค่สังเนียมเป็นไรเนี่ยทั้งล้อหน้าล้อหลังนะครับเป็น ล้อซี่นะเป็นดัมสองฝั่งรถมา ปัญหาเยอะเหลือเกินรถผ่านมา3-4 คันแล้วเนี่ย อันนี้เป็นทางอยู่ในซอยนะ ไม่มีใครนี่คือถ้ำผาแลนะมาถ่ายตรงนี้นะขึ้นซี่ล้อรถนั่นแหละขึ้นล้อรถกี่บาทนะล้อหน้าเป็นล้อเดิมอยู่แต่ล้อหลังนี่ผมใช้งบประมาณกี่บาทนะจาก ขอบล้อ ของไอ้นี่นะครับอันนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับแต่ผมได้มาในราคา490ลดราคาอีกมันนิดหน่อยนะครับประมาณตีเป็นกลมๆเลย500ครับซี่ล้อหน้า ซี่ล้อหลัง500แล้วก็ซี่ล้อหน้าช่วยทำไมเป็นซี่อะไรเนี่ย ซี่ล้อหน้า ไม่ใช่ซี่อะไรว่าขอบล้อหน้า ขอบล้อหลัง500ขอบล้อหน้า500สองคู่นะครับเป็น 1,000 บาทแล้วก็ดุมหลังผมใช้เป็นดุมเดิมแต่ถ้าใครอยากใช้ดุมหน้าเป็นดุมเดิมประหยัดงบหน่อยก็ใช้ได้ครับแต่ของผมเป็นไอ เคยแหกโค้งมาแล้วก็เลยเบี้ยวนะครับ ไอแกนล้อไอแกนโช้คข้างในเนี่ยแกนไอ อะไรวะเขาเรียกว่าแกนดุมนะครับเบี้ยวผมเลยต้องเปลี่ยนดุมใหม่ซึ่งดุมตัวนี้มาในราคา ทั้งหมดรวมค่าส่งก็320 บาทก็ประมาณทั้งหมดก็ซี่ก็อีกประมาณ ข้างละ100 กว่าบาทเป็นรวมกัน300แหละ300เป็นตีเป็นกลมครับ1,600ครับ1,600ก็สามารถจบได้ทั้งล้อหน้าล้อหลัง ใช้ทั้งซี่ได้ทั้งนี้ครับซี่ข้างหลังเนี่ยครับ สั่งมาใน Lazada หมดเลยนะครับจากแอป Zalada นะครับ Zalada <laughs> นี่นะโอเคเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราไปใส่ล้อ หน้ากันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ใส่แค่ล้อหลังมาเป็นเดือนแล้วครับเราได้เวลาเปลี่ยนล้อหน้ากันแล้วครับโอ้โหโอเคครับ เอา คลิปนี้ผมมาบอกทำไมเนี่ย บอกตั้งแต่ต้นคลิปอย่างนี้เขาก็ออกกันไปสิครับ เดี๋ยวชมดูครับว่าผมขึ้นซี่ยังไงเดี๋ยวผมค่อยบอกค่าช่างท้ายคลิปว่ากี่บาทครับช่างทำล้อขึ้นซี่ให้กี่บาทใครขึ้นเองบางคนก็ขึ้นเป็นก็ขึ้นเองได้ก็ขึ้นเองจะประหยัดงบหน่อยแต่ ผมแนะนำให้ช่างดีกว่าครับเพราะขึ้นเองมันไม่เสถียรครับช่างครับถ้าผมขึ้นเองป่านนี้ล้อน่าจะเบ้อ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 น่าจะเบี้ยวครับโอเคครับเจอกันพรุ่งนี้ขึ้นล้อเสร็จครับไปเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวให้ดูล้อขอบล้อสักครู่แล้วก็ดูดุมสักครู่ว่าเป็นยังไงที่รวดอยู่บ้านไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวค่อยไปถ่ายให้ดูนะครับไปดูกัน เอาละครับดู ขอบอะไรวะดุมล้อนะครับดูครับเงาจัดนะครับ อันนี้คือ กึ่งเงานะครับ นี่ครับกึ่งเงานะครับนี่สวยงามครับ320รวมส่งนี่ก็จะมีไม่ใช่ตำหนินะ มันก็ปกติอะ รถมาอีกแล้ว โอเคใครมาวะ นี่ครับประมาณนี้แหละสวยงามครับดูครับสวยงาม นี่นะครับขอบหลังก็ประมาณนี้แหละครับดูครับ นี่อันนี้คือซี่นะ ซี่ลวดดำเฟี้ยวอยู่เหมือนกันใส่กับล้อแดงแล้วก็จุกนี้เป็นสีทองนะครับ เท่อันนี้เขาแถมมาให้นะครับแต่มันคนละสีกันถ้าดูในตาเปล่านะ อย่างนี้ก็สวยงามนะครับดูขอบแดงครับขอบแดงนี่คลอมนี่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลอกสติกเกอร์ออกแล้วมันก็เลยดูแบบนี้เดี๋ยวลอกให้ดูโชว์ตรงนี้เลยครับ นี่ครับโอ้โหลอกแล้วก็สวยงามมาก ไมกิฟนะครับ ลอกนิดหน่อยโอเคใช้ได้โช้คนี่ก็เปื้อนนะครับโช้ค YSS นะครับดีครับ สติกเกอร์ล้อรถก็ได้มานะครับ จากอันแรกนี่นะครับเราเฟี้ยวจัด โอเค ดูขอบล้อกันดีกว่าโอเคครับขอใช้เลน 0.5 ครับมาดูขอบนะครับ นี่คือขอบของครอมจุดๆอ่านว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้นี่ครับเมื่อวานมันมีไอที่หุ้มมานะครับดูครับโคตรสวยอะบอกเลยครับ ดูครับไอ้เหี้ยโคตรสวยครับโอ้โห สวยจัดนะครับดู นี่ก็สติกเกอร์ รถใหม่ละอันนี้บอกเลยโคตรสวยครับโอ้โหสวยจริงสวยจังดูสีเท่ากันเป๊ะนะรถใหม่ละโอ้โหไปดูกันใส่พวกนี้ครับโอ้โหดูครับ ตัวนี้ สวยมากดูครับ ใครจะสั่งตามก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็ไม่รู้จะทิ้งลิงก์เปล่าถ้าทิ้งลิงก์ก็กดดูนะครับว่าทิ้งลิงก์ไว้หรือเปล่า ดูครับ สวยงามมากดู ตรงเนียนมากเก็บโคตรเนียนนะราคา500กว่าบาทนะครับโอ้โหไม่ถึง500กว่าบาทนะครับดูครับ ยี่ห้อนี้นะครับครอมนี่สติกเกอร์ติดอยู่นะครับ มันเป็นไอ้ฟิล์มกันรอยนะครับสามารถลอกออกได้มันจะสวยเนียนอย่างนี้แบบเฟี้ยวๆเลยนะครับโอ้โหโคตรสุดยอดนะครับโอเคกลับไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับผม ตัดไปเลยครับไปปิ้วเอาไม่ลง ผมก็ลงไปด้วยครับ ก็ผมตอนนี้มาถึงบ้านแล้วจะให้ดูอะไรสวยเซ็นเซอร์นี้ไปก่อน นี่ครับซี่ลวดครับแบบลบอะไรเนี่ยไม่ดีเฉย นี่ครับซี่ลวดครับผมเสียงอาจจะแปลกหน่อยไม่ได้ใส่ไมค์นะ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูครับแต่มันอยู่ในถุงครับ นี่ครับอันนี้คือน็อตซี่ลวดนี่ ใส่ซี่ลวดนะ น็อตจุกลมอยู่ในนี้แหละมั้ง ไม่รู้ น่าจะใช่นะครับ โอเคในนี้แหละมั้ง จุกลมมันมาจากไหนวะ รู้นี่คือซี่ลวดนะครับแบ่ง นี่ครับ มีอันสั้นนี่นะครับ แบบสั้นอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแบบยาว ขึ้นมานิดหน่อยมันจะงอยยาวตรงนะครับโอเคเอาเป็นซี่ลวดนะครับเอาไว้ใส่มันสลับฟันปลากันนะครับผม โอเคครับใส่เสร็จเดี๋ยวให้ดูตัวรถกับตัวขอบรถว่ามันจะเฟรียวฟราวขนาดไหนนะครับ นี่ครับ FiveM ก็มาว่ะ โอเคเจอกันพรุ่งนี้ครับไป เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวเรามาถอดยางกันเลยดีกว่าครับถอดยางคันนี้นะเป็นยางเบอร์อะไรวะ ใส่คันนั้น 50/100นะครับขอบ17นี่ครับ ยางเล็กนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปถอดยางกันเลยครับไป ตอนนี้ก็ถอดเสร็จไปเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปร้านไป เอายางไปให้กันเมื่อกี้ผมเอาไอ้อะไรวะ ขอบล้อไปให้เขาขึ้นซี่แล้วนะให้ทางร้านขึ้นซี่แล้วไปเดี๋ยวเราไป ร้านกันครับผมไป นี่ครับท่านผู้ชมหลังจากตั้งซี่เสร็จให้ช่างตั้งซี่เสร็จก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับดูครับจากล้อเก่ากับ VS ล้อใหม่ครับดูล้อเก่าครับดูทรุดโทรมสโลมโปมโป้มนะครับแต่ความเงาก็เงากิ๊กแต่ล้อใหม่นี่โคตรเฟี้ยวโคตรสวยครับดูซี่ดำตากับแดงดำโอ้โหยางดำโอ้ดูนี่ครับเงากริกกรับรับปิ๊บเห็นไหมเวอร์เกิน <laughs> นี่ครับอันนี้เป็นบูทเดิมนะเพราะว่าถอดจากบูทเก่ามาเพราะว่าไม่อยากเปลี่ยนบูท ไม่รู้แหละไม่มีบูทนะครับไม่มีบูทขายก็เลยเอาบูทมาแต่ลูกปืนนี่เปลี่ยนนะครับ นี่ ตอนนี้คือเปลี่ยนเสร็จแล้วดูครับยางก็ยางเดิมนะครับ50/100นี่ครับดูความเงาไม่เงาหรอกครับมันดูแบบ อุ้ยพรีเมียม <laughs> ไม่ใช่หรอก นี่ครับดู แตกต่างกันไหมครับดูข้อแตกต่างดูครับ สวยงามชิงๆเลย โอ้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 กล้องกระตุกโอ้โอ้ นี่ครับดูล้อครับเดี๋ยวเรามาติดตั้งล้อกันเลยดีกว่าดูระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังครับเมื่อกี้คือเรื่องนี้หน่อยครับรถ ขาตั้งคู่ล้มนะครับดูข้างหน้าดูไอ้เมื่อกี้ครับดู ไอ้ล้อนี่มายางนั่นน่ะล้ม ตกลงมาแล้วรถก็เลยล้มแล้วขาตั้งก็เลยล้มนะเมื่อกี้ผมเอายางถ่วงไว้ตอนนี้ก็ล้มลงมาดูข้างล่างครับนี่รอยเต็มพื้นนะครับดูข้างล่างรถก็ถลอกพอกเพลิกกันเลยนะครับ นี่ดู <laughs> ชิบหายหมดเลยนะครับโอ้ นี่ครับเดี๋ยวเราไปใส่ล้อกันเลยดีกว่านะโอเคไปติดตั้งล้อใส่ เอาละท่านผู้ชมเพื่อไม่ให้ทำการเสียเวลานะเดี๋ยวเราไปขับดูกันเลยดีกว่าครับดูครับนี่ครับดูทรงรถเท่นะครับ เฟี้ยวจัดเลยไปกันเลย นี่พวงกุญแจตา หมี <laughs> โอเคครับไป ลุย ปึ๊บรถลงก่อน นี่ครับเดี๋ยวดูความต่ำเดี๋ยวให้ดูนะไปกันเลยครับไป ครับเสถียรไหมครับท่านผู้ชมครับ เสียงลมเข้าหน่อยนะไอเสียงที่กระลอกกระแดกก็คือที่จับโทรศัพท์ผมไม่ได้ล็อกนะครับนี่ครับดูการขับครับ ขับได้ชิวๆเลยครับดูครับ เดี๋ยวดู ผม ได้แบบสบายเลยครับ ชิวๆเลยครับขี่รถ เดี๋ยวเราจะไปสรุปราคากันดีกว่าครับป่ะ นี่อยู่ในป่านะ นี่เป็นไงครับท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะสรุปราคานะเรามาดูตัวรถกันก่อนนะครับผมสรุปราคาผมจะสรุปไว้ ท้ายคลิปนะครับ ใครดูไม่จบก็อดดูราคาว่ากี่บาทครับดูครับดูรีวิวตัวรถก่อนนะครับทั้งหมดตัวรถก็เหมือนเดิมครับแต่เสียงดังหน่อยก็ขออภัยเพราะว่าเป็นน้ำตกมาไม่ใช่น้ำตกหรอกฝายนะครับมันก็เลยมีเสียงน้ำโอเคเราดูข้างหน้าก่อน อันนี้ที่แรกผมล้างแล้วนะขัดล้างให้มันสวยงามครับที่แรกมันเจอะหลังทุยเจอะนั่นแหละครับ ไม่สวยอันนี้เรา ดูใหม่นะครับสวยงามครับเงาวิบวับ นี่ยี่ห้อนี้นะครับ เห็นไอ้เป็นรางๆนี่ก็คืออันนี้นะแป๊บขอเช็ดกล้องก่อนนะครับนี่ครับท่านผู้ชมนี่เป็นไอ้สติ๊กเกอร์แกะออกได้นะ ไอ้ไม่ใช่สติ๊กเกอร์มันเป็นไอ้ฟิล์มใส กันรอยนะครับผม กันเอาไว้ส่วนสินค้าแหละถ้าใครใส่นานๆมันจะไม่สวยนะถอดออกได้แต่ผมยังไม่ถอดนะครับ นี่สวยงามครับนี่มีสลักอะไรต่างๆไว้ตรงนี้นี่ครับเป็นดำ หน้าดำนะครับดูครับ อันนี้บูทใส่บูทเดิมนะครับโอ้โห โอเคยังไม่ได้เปลี่ยนบูทมันก็เลยเหมือนดูเก่าๆนะครับอันนี้ก็เก่าจัดนี่ครับสวยงามครับตอนรถฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้ไม่ได้ขัดไม่ใช่ล้างแต่ โช้คอะไรพวกนี้ล้างแล้วนะครับไม่ใช่ล้างหรอกเอามาขัดนะครับ นี่ดูสวยงามมากครับดู สเกอร์ไวท์เอสตัวรถแบบโคตรสวยงามครับ กล้องอาจจะสั่นหน่อยเพราะว่าที่จับกล้องมันไม่ดีนะครับ โอเค ล้อหลังเขาก็เหมือนกันครับโอ้ โคตรสวยอันนี้ที่แทะไอ้ที่ผมเอามาเพิ่มคือ หางปลานะครับหางปลา นี่ครับหางปลานะครับโคตรสวยงาม หางปลานี่ผมเก็บตั้งแต่ตอนผมอยู่เด็กๆแล้วนะผมไป ผมเอาใส่รถถีบนะตอนนี้รถถีบคือจักรยานนั่นแหละครับก็เลยเอามาใส่คันนี้แทน โคตรเฟี้ยวหางปลาอันนี้ครับดูรวมๆแล้ว ดูตัวรถรวมๆแล้วก็เฟี้ยวจัดนะครับดูครับท่านผู้ชมครับ อาจจะมืดหน่อยเดี๋ยวเบาแสงสักครู่ วันนี้ก็เวอร์ไป นี่สวยงามมากครับท่านผู้ชม โอเค เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมมาสรุปราคาทั้งหมดจากล้อหน้าล้อหลังนะครับ ว่ากี่บาทค่าจ้างกี่บาทการใส่เติมอะไรบ้างกี่บาทนะครับที่ผมเติมไปก็เดี๋ยวคำนวณล้อนะขอบล้อประมาณ 490 ตี490 ตีเป็น 500 เลยนะครับ เพราะว่ามีค่าจัดส่งอีกมีส่วนลดนิดหน่อยก็ตีเป็น 500 นะครับ ต้นคลิปที่บอกว่าจาก 490 ลดเหลือ 500 นี่อันนี้พูดผิดนะ จาก 490 แล้วก็ส่งแล้วนะตีเป็น 500 เลย 500 2 คู่ ไม่ใช่ 2 คู่ คู่หนึ่งครับ ประมาณ ข้างหลัง 500 ข้างหน้า 500 เป็น1,100พอดี1,100นะครับ1,100แล้ว ข้างหลังเป็น ดุมเดิมแล้วไม่ได้เปลี่ยนเลยประหยัดซี่นี้ ตีเป็นที่แรกมัน 160 กว่าบาท เอามา 2 อันก็เป็น 320 320 ผมจะเปลี่ยนราคาจริงเลยนะ 320หมายถึงซี่นะครับซี่คำว่าซี่ของสองข้าง 320 ก็เป็น 1,320 แล้ว ขอบไอ้ดุมตัวนี้สั่งมาในราคา 320 เหมือนกันครับ อันนี้จริง320นะที่แรกมัน 200 กว่าบาท ค่าส่งอีกเป็น 320 นะ เป็นทั้งหมด6ไม่ใช่6,000 1,640 บาทนะครับ ทั้งหมดนะ แล้วก็ บูทอันนี้เป็นบูทเดิมไม่เสีย แต่ข้างในผมเปลี่ยนลูกปืนใหม่ ลูกปืน มันมีไอ้ข้างในนี้มันมีสองข้างนะลูกปืนสองข้าง ข้างละ65 บาท ผม ตีเป็น65 บาทเท่าไหร่วะ เป็น130ใช่ละ130 บาทจากเท่าไหร่วะ1,640กลายเป็น1,770นะครับ แล้วก็ค่าช่างนะครับ ค่าช่าง ข้างหน้าหลังเหมือนกันนะครับ100 บาทนะครับ100 บาท ค่าช่าง100 บาทก็ ตีเป็น1,870 บาทนะครับ1,870 บาทถ้วนถ้วนนะครับ <laughs> ถ้วนเฉยเลย โอเค ทั้งหมดนี้1,870 บาทนะครับเกือบ2,000พอดีนะ อันนี้เก็บมา กว่าจะครบแล้วประมาณ2 เดือนแล้วเพราะล้อหลังผมเอาใช้เป็นเดือนแล้ว อันนี้ก็เก็บอีกเดือน โอ้โห ได้ครบแล้วครับทั้งล้อหน้าล้อหลังนะครับ ผมอาจจะไม่มองกล้องนะ มองรถมาเดี๋ยวชนกล้องตาย โอเค ดูตัวรถครับประมาณนี้แหละครับ สวยงามใครอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มานะ เดี๋ยวอนาคตถ้าผมแต่งเต็มแบบเสร็จแล้วก็จะอันนี้ที่ผมจะเพิ่มอีกก็คือไม่รู้อะไรเบาะนะครับ น่าจะสั่งแบบเบาะปาดนุ่มนะ อันนี้มันเบาะปาดแบบ ไม่นุ่มแบบ นุ่มมีผ้านิดหนึ่งนะครับ นุ่มๆคือผ้านะครับ นิดเดียวแต่ขับไปนานก็คือ เจ็บตูดแน่นอนเจ็บแน่นอนครับท่านผู้ชมนี่ครับ ทั้งหมดทั้งตัวรถก็มีแค่นี้นะครับ ที่แต่งไปก็มีโช้คล้ออะไรพวกนี้ข้างในก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็เบาะปกตินะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องRaTiด้วย ผมเดินไปเดินมาแล้วครับตะกร้านี่ผมก็เอาจอดไว้แล้วมันก็ รถขาตั้งไม่ดีครับขาตั้งมันตั้งไม่ดีเลยล้มไปดู ตรงนี้เป็นรอยเลยครับ โอเค ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้RaTiด้วยสำหรับคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับไป เจอกัน
เริ่มเฉยบอกตัวเองเฉย วงล้อวงละ500 บาท 2 วง 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ เป็นวงล้อของอันนี้นะ บางคนก็อะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะ ดุมหน้าดัม320 บาท บางคนก็สั่งดุมหน้าดิสเพราะเป็นล้อดิส ดิสนี่ใช้กับซี่ลวดไม่ได้นะครับ ซี่ลวด มันแล้วแต่ขนาดไปก่อนสั่งซื้อสามารถไปดูกราฟของ ไอตารางของซี่ลวดได้ว่าคุณเป็นล้อแบบไหนดัมแบบไหนหรือกี่อะไรเท่าไหร่มันจะมีความยาวบอกนะครับ โอเคดุมหน้าดัม320 บาท แล้วก็ซี่ลวดชุดละ 160 บาท 2 ชุด 320 บาท ลูกปืนหน้า 2 อัน อันนี้แล้วแต่ร้านนะผมซื้อมาจากร้านที่ผมไปเนี่ยมัน ขายลูกปืนข้างละ 65 บาทนะครับ 2 อันก็ 130 บาท โอเค ค่าช่างขึ้นล้อให้วงละ 100 บาทนะครับ 2 วง 200 บาท ในแต่ละร้านการขึ้นซี่ลวดไม่เท่ากันนะครับ บางร้านก็ 50 บางร้านก็ 80 บางร้านก็ 100 บางร้านก็ 150 แต่ร้านที่ผมขึ้นนี้ 100 บาทนะครับ โอเค มาสรุปราคาทั้งหมดก็รวมกันได้แค่นี้ ล้อขอบล้อ 1,000 บาท ดุมหน้าดำ320 บาท ซี่ลวด 320 บาท บวกค่าช่าง 200 บวกลูกปืนหน้า 2 อัน 130 บาท รวมทั้งหมดทั้งสิ้นเท่ากับ 1,970 บาทนะครับ โอเค จากทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นที่ผมสั่งมานี้ ถ้าใครอยากสั่งตามก็เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ ขออภัยก่อน จะอัปโหลดคลิปนะครับ โอเค ก็สามารถดูได้ถ้าไม่มีก็ขออภัยนะ โอเค ถ้าบางคนสั่งคนละร้าน บางคนจะไม่เอาราคาแบบผมก็ได้ แต่ผมมาเป็นแบบ ให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้แบบผมแบบ หาแบบประหยัดสุดแต่ผมมันมีวง ขอบล้อวงละ200ก็มี300ก็มี แต่ผมไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวมันดุ้งง่ายมันบางเกินนะครับ โอเค ผมก็สั่งมีมา ดูแบบมีมาตรฐานนะครับ ดูอันนี้ สวยงามดูแข็งนะครับ ดูแข็งแรงนะครับ บางคนก็สั่งอันเนื้อวงละ 1,000 บาทนะครับ ไม่ใช่คู่ละ 1,000 บาท แต่นี่ก็คู่ละ 1,000 บาทนะที่ทุกคนเห็น ทั้งหมดที่2วง 1,000 บาท 1,000 เท่าไหร่นะมันก็ประมาณนี้ครับราคาวงละนะโอเค เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วย โอเค กดติดตามด้วยนะครับ ไป บ๊ายบาย